เลยนะครับเป็น หมื่นเป็นแสนมี ทั้งอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ต่างๆนี่มีมากมายจนเป็นมหาจักรพรรดิแต่ก็ไม่สามารถจะเทียบได้กับผู้ที่รักษาศีลแปดนะครับรักษาศีลแปดนี่ถือว่า มีบุญมีกุศลสูงส่งยิ่งกว่ามหาจักรพรรดินะครับอันนี้หลักธรรมของพระศาสนาท่านกล่าวไว้เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับ ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญท่านมาเข้าร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม มารักษาศีลแปดนะครับ ในการปฏิบัติเข้าปริวาสกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ตอนนี้ท่านก็ยังจะเดินทางมาอีกนะครับเพราะว่าวันนี้ท่านยังมีโอกาสที่สามารถจะเดินทางมาร่วม พระสงฆ์ที่อยู่ในทิศทั้งแปดนี่ ท่านทราบข่าวแล้วท่านอาจจะยังมาไม่ถึงนะครับแต่วันนี้ท่านมีโอกาสที่จะสามารถมาร่วมเข้าปฏิบัติได้อยู่ และพ่อขาวแม่ขาวของเรานะครับก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะ มา เข้าปฏิบัติธรรมรักษาศีลร่วมกับคณะสงฆ์ได้นะครับ ครับเมื่อพ่อขาวแม่ขาวพิจารณา อาหารเสร็จแล้วก็ขอเชิญ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็ดี หรือ อยู่ในบริเวณวัดของเราก็ดีขอเชิญท่านเข้ามา ในบริเวณประรำพิธีนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมพิธีเปิด ลานธรรมลานวิถีไทย แล้วก็จะได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนานะครับ วันนี้ ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระครูศรีภาวนาวิสุทธิ์นะครับ
นะ เอาเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้แหละ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอขามตะแกแสง ท่านจะได้ มาแสดงพระธรรมเทศนาโปรดญาติโยม
ใช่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 
ในวันเปิดงานพระราชกรรมในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายได้เข้ามายัง
นะ
ประรำพิธี
เดี๋ยวไม่กลับดอก
งานพระราชกรรมของเรา ในช่วงนี้นะครับ